ไปดูที่วอลเลย์บอลหญิงกันบ้างนะคะ ที่เพิ่งเอาชนะคาซัคสถานในรอบ 8 ทีมสุดท้ายมา 3-0 เซตตอนนี้เก็บชัยชนะ
ครับ
3 นัดรวดมี 9 แต้มเต็มวันนี้ค่ะ นักวอลเลย์บอลสาวไทยจะต้องลงสนามตัดสินแชมป์กลุ่มกับญี่ปุ่นนะคะ 6 โมงเย็นนะคะ PPTV HD ช่อง 36 ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน โดยโค้ชด่วนค่ะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนบอกว่าการเจอญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นแล้วก็สปีดบอลเร็ว แล้วก็เสียเองยากมากต้องควบคุมนะในทางของเราเนี่ยให้ผิดพลาดน้อยที่สุด
อืม
และพยายามทำลายเกมรับของคู่แข่งให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะย้ำกันอีกครั้ง
อืม
6 โมงตรงนะคะ ดูได้เลยแบบ HD ทาง PPTV เราถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน
คือ ใช่ถ้าจะพูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเราชนะญี่ปุ่นเนี่ยโอกาสในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของเรามันจะเปิดกว้างมากๆเพราะว่าคือถ้าตามฟอร์มแล้วเราชนะญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
อีกสายหนึ่งเนี่ยจีนจะเจอกับเวียดนามแย่งกันเป็นแชมป์กลุ่ม
ค่ะ อืม
จีนเป็นแชมป์กลุ่มก็จะไปดวลกับญี่ปุ่น
มันก็จะตัดแบบตึ๊ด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 ไป
และ ใช่แล้วเราก็จะไปเจอกับเวียดนามซึ่งถ้าตามฟอร์มตามอันดับโลกเนี่ยเราเหนือกว่าโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบชิงไปชิงเหรียญทองก็จะได้มากกว่า
ค่ะ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้ PPTV ของเราถ่ายทอดสด บอกว่าอยากดูแบบชัดๆแบบ HD นะครับเห็นสีหน้าสีตานักกีฬาแบบเต็มๆตอนที่เขาทำแต้มได้ตอนที่เขาดีใจเนี่ยมาดู PPTV ของเราครับ
ผู้ชายอยากเห็นสีหน้านักกีฬาใช่ไหมคะฝั่งผู้หญิงเบอร์ทาลิปสติกเบอร์อะไรติดกิฟสีอะไรก็ดูได้
ครับ <laughs>
HD เหมือนกัน
ตีเหงื่อขนาดนั้นเอ๊ะทำไมแป้งยังไม่หลุด